สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันเช่นเคยกับรายวิชาคณิตศาสตร์ครูหนิงนะคะ สำหรับวันนี้ครูหนิงจะมาพาเด็กๆ เรียนเกี่ยวกับ การหาคอรนอโดยวิธีการตั้งหารค่ะ วิธีการตั้งหารเนี่ยนะคะ เราจะใช้การหารสั้นในการหาคอรนอ เป็นวิธีที่นิยมใช้มากที่สุดในการหาคอรนอหรือหรมอก็แล้วแต่นะคะ ถือว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่นิยมมากที่สุด ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ตัวอย่างที่ 1 ค่ะ การหาคอรนอของ 2 6 และ 12 เด็กๆเขียนจำนวนเหล่านี้ในรูปแบบของหารสั้นนะคะ คราวนี้ให้เด็กๆดูก่อนว่าโจทย์คุณครูหนิงกำหนดมาให้ทั้งหมด 3 จำนวนถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้น ให้ดูก่อนว่ามีจำนวนนับไหนที่สามารถหารได้ทั้ง 3 จำนวนก่อน อะไรคะที่สามารถหารได้ทั้ง 2 6 และ 12 คะเด็กๆ จะสังเกตได้ว่าจำนวนเหล่านี้เป็นจำนวนคู่ทั้งหมดถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นเลขที่สามารถหารได้เลยก็คือ เลข 2 นะคะ เราใช้ 2 หาร 2 ได้ 1 2 หาร 6 ได้ 3 และก็ 2 ไปหาร 12 ได้ 6 ค่ะ คราวนี้พิจารณาต่อว่ามีจำนวนนับไหนที่สามารถหารได้ ทั้ง 3 จำนวน มีไหมคะ จำนวนนั้นต้องไม่ใช่ 1 นะคะ เพราะถ้างั้นเราจะได้ผลลัพธ์เหมือนเดิม แล้วก็ทำการหารไปเรื่อยๆ ถ้าไม่มี ให้ดูต่อว่าจำนวนนับไหนที่สามารถหารได้ 2 จำนวนค่ะ เมื่อกี้หาร 3 แล้วใช่ไหมคะ คราวนี้ถ้าหาร 3 ไม่ได้ก็ให้หารร่วม 2 จำนวนค่ะ นั่นก็คือเลข 3 นั่นเอง 3 เห็นไหมคะ 3 หาร 1 ไม่ได้ ดึง 1 ลงมานะคะ ชัก 1 ลงมาก่อน 3 หาร 3 ได้ 1 ค่ะ และ 3 หาร 2 โทษทีค่ะ 3 หาร 6 ได้ 2 ค่ะ นี่ถือว่าจบแล้วนะคะ เพราะว่าไม่มีจำนวนนับไหนที่สามารถหารร่วมได้อีกแล้ว เพราะเหลือแค่2จำนวนเดียวถูกต้องไหมคะ ถือว่าเราหยุดได้เลยนะคะ คราวนี้ดึงจำนวนเหล่านั้นมาตอบค่ะ 2 3 และ 2 ทำไมครูหนิงถึงไม่เอา 1 มาคะ จริงๆเราจะเขียนคูณ 1 แล้วก็คูณ 1 ก็ได้ แต่เหตุผลที่ไม่เอามาเพราะว่า คำตอบมัน เท่าเดิมนะคะ เพราะว่าคูณ 1 และคำตอบเท่าเดิม วิธีการตรวจคำตอบค่ะ2คูณ2ได้ 4 4คูณ3ได้ 12 เพราะฉะนั้นครนของ 2 6 และ 12 ก็คือ 12 ค่ะ ตัวอย่างที่ 2 ค่ะ หาครนของ 8 10 และ 12 เหมือนเดิมค่ะเด็กๆ เราใช้วิธีการหารสั้นนะคะ พิจารณาเหมือนเดิมค่ะ หลักการแรกนะคะ ให้ดูก่อนว่า มีจำนวนนับไหน ที่สามารถหารได้ทั้ง 3 จำนวนค่ะ เลข 2 นั่นเองนะคะจำนวนทั้ง 3 จำนวนเป็นเลขคู่ เพราะฉะนั้น 2 สามารถหารได้ทั้ง 3 จำนวน 2 หาร 8 ได้ 4 หาร 10 ได้ 5 หาร 12 ได้ 6 ค่ะ ทั้ง 3 จำนวน เป็น 4 5 และ 6 เด็กๆพิจารณาว่าจำนวนไหนหรือตัวเลขไหนที่สามารถหารได้ทั้ง 4 5 และ 6 มีไหมคะ 3 จำนวนไม่มีนะคะ คราวนี้ดูต่อว่าแล้วตัวเลขไหนที่มันสามารถหารได้ 2 จำนวนบ้าง เลข 4 กับเลข 6 ค่ะ 4 กับ 6 เป็นจำนวนคู่นะคะ เพราะฉะนั้น เลข 2 สามารถหารได้ 2 หาร 4 ได้ 2 2 หาร 5 ไม่ได้ดึง 5 ลงมา 2 หาร 6 ได้ 3 นะคะ คราวนี้พิจารณาต่อว่าบรรทัดสุดท้ายเนี่ยมีจำนวนนับไหนที่สามารถหาร 2 3 และก็ 5 ได้ ไม่มีนะคะ ไม่มีขีดเส้นขั้น 2 เส้นถือว่าหมดแล้วนะคะ คราวนี้เด็กๆนำจำนวนเหล่านี้นะคะ มาเขียนในรูปแบบของการคูณ คอรนอของ 8 10 และ 12 ก็คือ 2 คูณ 2 คูณ 2 คูณ 3 และคูณ 5 ค่ะ 2 คูณ 2 ได้ 4 4 คูณ 2 ได้ 8 พักไว้ก่อนนะคะ 8 คูณ 5 ได้ 40 40 คูณ 3 ได้ 120 ค่ะ คราวนี้มาชมตัวอย่างที่ 3 บ้างนะคะ เด็กๆตัวอย่างสุดท้ายแล้วนะคะ คราวนี้ครูหนิงขออนุญาตยกโจทย์ที่เป็น 2จำนวนบ้างนะคะ ให้เด็กๆหาคอรนอของ 12 และ 18 นะคะ เหมือนเดิมเราเขียนในรูปแบบของการหารนะคะ พิจารณา 12 และ 18 นะคะ ว่าจำนวนนับไหนที่สามารถหาร 12 และ 18 ได้ลงตัว 6 ค่ะ 6 สามารถหารได้ทั้ง 12 และ 18 นะคะ 6 2 12 6 3 18 นะคะ ผลลัพธ์ที่ได้คือ 2 กับ 3 นะคะ เป็นจำนวนเฉพาะแล้วนะคะ ไม่มีจำนวนนับไหนที่หาร 2 กับ 3 ได้แล้วนะคะ ขีดเส้นใต้ 2 เส้นปิดนะคะ ทีนี้มาสรุปข้างล่างนะคะ ดึงตัวที่เป็นสีแดงลงมาสรุปนะคะ คอรนอของ 12 และ 18 คือ 6 คูณ 2 และก็คูณ 3 นะคะ คอรนอของ 12 และ 18 คือ 6 คูณ 2 และคูณ 3 นะคะ 6 คูณ 2 ได้ 12 12 คูณ 3 ได้ 36 เพราะฉะนั้นคอรนอของข้อนี้ก็คือ 36 คอรนอของ 12 และ 18 คือ 36 ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆ ชมตัวอย่างทั้ง 3 ตัวอย่างแล้วพอทำได้ไหมคะ ถ้างั้นไปลองทำกันเลยนะคะ